ล้านบาทสาธุนะครับ
นะคะ ต่อยอดมาเรื่อยๆนะคะ
ป้าเลยครับ ป้าสันป้าสันอีกสี่สิบล้านบาทนะครับอาสาธุนะครับ อ่ะพี่ติ๋วติ๋วติ้วช่องอะไรครับ นิก้าพี่ติ๋วนิก้าอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับยูทูบเบอร์สาธุนะครับ อาสาธุ วัดมีหลังคาอยู่เด้อถอดออกเด้อหลังคาเจ้าเด้อ
ข้างหลังข้างหลัง
เออถอดออกหลังคาเออถอดออก
นี่นะคะบุญก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะคะ
ไม่ต้องอายเขาถอดออก ถอดออกมีหลังคาอยู่หลังคาโบสถ์มีอยู่
นี่ นี่
ป้าเลย ยายมีอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุ
สาธุนะคะ มาค่ะมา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 
ใครอีกครับ แอร์แฟมิลี่อีกหนึ่งร้อยล้านบาทบีฮอตยังไม่พอดีบีฮอตบีฮอตพอบีฮอต
มาร่วมต่อยอดกฐินด้วยกันนะคะ
อ่ะใครอีกจิมมี่จริงบ้างไม่จริงบ้างอ่ะคุณป้าก่อนเท่าไหร่ครับ ป้าทองเรืองนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ จิมมี่เรื่องจริงยี่สิบล้านบาท เอารวมยอดเอารวมยอดทีเดียว จิมมี่เรื่องจริงอีกยี่สิบล้านบาทอาสาธุนะครับ โอ้สตอรี่อีกห้าสิบล้านบาทนะครับ เมฆสตอรี่ลูกเขยเจ้าขึ้นใจใหญ่แต่ ว่าเถ่าเศร้า โอ้ น้ำเมฆสตอรี่อีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ ใครยังไม่หมดตัวเอามา
อ่ายังมีอีกค่ะ
เอาให้หมดตัวเลยวันนี้
ยายสวนค่ะ
นะ
ยายสวน
ยายสวนอีกนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุต้นฮักอีกห้าสิบล้านบาทนะครับ อามนโอมเอาไว้สุดท้ายไปนะห้อง
<laughs>
นะลุงพลป้าแตนต่ออีกยอดอีกนะครับหนึ่งพันล้านบาทสาธุนะครับ กับตันดำซิ่งอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับ
นะคะ นี่นะคะ คือยอดกฐินนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ
เอาใครคนเอาตูมตามแฟมิลี่
ครบทุกมือแล้วบริวาร
พี่ดอนน้องเดฟนะครับบ้านหัวสูงอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
สาธุ
ตูมตามสตอรี่สรุปช่องไหนกันแน่เนี่ย แฟมิลี่หรือสตอรี่ตูมตามสตอรี่อีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับมีไหมครับ
สาธุ
บาทนี้เดี๋ยวนับเหรียญอีบาทนี่คอย
ไทยบ้านนอก
เมื่อกี้แกล้งนับปฏิเสธนับไปนี้ได้บัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขออนุญาตอ่านนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าหน้าเก้าหลังตัวเจ้านี่ ของไทยบ้านนอกเด้ออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านบาทอาสาธุไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
สาธุ
มีไหมครับ ยังไม่เหนื่อยครับตาม
ยังไม่เหนื่อยนะคะมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆมาเรื่อย เอ้ยคอย ที่คอยกกตูมนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับเป็นบุญ ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ปากก้องบ้านกกตูมอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธ
สุาธุ
นะครับ ร้านสวยสตูดิโอจังหวัดมุกดาหารอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับ แม่กิมแม่กิมบ้านกกตูมอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับ โอ้นางลำสงสัยเงินค่าลำเนี่ยถึงจะเอามาทำบุญมาได้นี่นะ ปากกั้งอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ เมื่อกี้ทำไปแล้วไง เอา สรุปแล้วเรามีกี่อย่างนะ ทั้งลุงพลป้าแตนทั้งพีพีสกิน เอาไว้วัดอื่นมั้งลูกเอาไว้วัดอื่นมั้ง อ่ะแม่ผู้ใหญ่นะครับแม่ผู้ใหญ่ลิขิตเงินนะไอเชื้อคนแข็งนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุ บอกผู้ใหญ่นะครับนี่มาทำบุญ
อันนี้บอสบอสบริษัทเองนี่เนี่ย
อ๋อทีพีสกินอีกแล้ว
ขายดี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 
อ้าวทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับของลุงพลป้าแตนหนึ่งพันล้านบาทอาสาธุนะครับ ครูไรนะครับสองร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ อันนี้ของป้ากิจนะครับเจ้าของกาแฟกกอกเนาะคุณแม่ของคุณกิกาแฟกกอกอีกหนึ่งร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ
ปากี สาธุ อ่ะหมดหรือยัง
มาอีกมาอีกมามามา พิลาวันชาแนลอีกเก้าล้านบาทอาสาธุนะครับ
สาธุ อ่ะแม่ดากกอกอีกค่ะ
แม่ดาวกกอกอีก เท่าไหร่เนาะบัดนี้ก็บ่น่าไปข่อยเนี่ย
สิบเก้าบาท
เห็นว่าข่อยเก่งเลขก็ยังไงข่อยอ่านหลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกป้าดากกอกอีกสิบเก้าล้านบาทอาสา
สาธุ
ธุนะครับ อาลุงจิมควักอีกแล้วลุงจิม อ่ะเสียแดงนะครับเสียแดงเจ้าของกิจการนะครับอยู่กับพอลลี่นะครับบ้านกกอกอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับ เริ่มควักอีกแล้วเริ่มควักอีกแล้ว อ่าโอ้ควักแล้ว
อ่ะควักควัก
ก็หมวดจะควักโจ้โจ้เมื่อไหร่จะควักโจ้โจ้ยกจอบ
อ่ะ อ่ะโอ้สตอรี่
มา โอ้สตอรี่อีกสิบห้าล้านบาทสาธุ
สาธุ
นะทำบุญสิบห้าล้านนะครับได้คืนไปอีกร้อยห้าสิบล้านบาทเลยนะครับ
สาธุ
มีไหมครับ มีไหมครับป้าหนิงป้าหนิงไม่เอาป้าคอไม่เอา ไม่เอา สร้อยคอไม่เอานะไม่ต้องถวาย
ลุงไม่เอาสร้อยคอโอ้แพงด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูยอดรวมทั้งหมดนะครับ ทั้ง
มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกัน
ที่เป็นยอดโอนนะครับผ่านเข้ามาในบัญชีนะครับของวัดบ้านกกตูมนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับสี่สองศูนย์นะครับสี่สองศูนย์ ศูนย์แปดหก ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับเป็นบัญชีวัดของบ้านกกตูมนะครับท่านจะ ทำพื้น พระอุโบสถรอบพระอุโบสถนะครับก็ถ้า ปัจจัยเหลือท่านก็จะยกช่อฟ้าด้วยเนาะตามที่เราได้แจ้ง เอฟ ซี นะครับทั่วโลกว่าจะ
กล้องหน้ามันมันต้อง
ถ้าโบสถ์เสร็จเมื่อไหร่นะครับเราก็จะฉลองโบสถ์ด้วยกันนะครับ
เพราะว่ามันถ่ายยูทูบมันกดตัวไหน ต้องวน
ก็คงต้องใช้ปัจจัยอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพระครูนะครับเจ้าอาวาสนะครับที่ท่านจะมี
อ๋อมันจะมี จ้ะ เก่งขึ้นหรอวะ เก่งเรื่อยๆแล้ว พอทำมานานอ่ะเนาะ
ภารกิจที่ต้องทำนะครับอะไรบ้างนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ
ได้ได้รายได้หรอปะ
ความเคลื่อนไหวของวัดบ้านกกตูมนะครับผ่านช่อง
ได้ ฮะ ได้แต่ผิด
พ่อมาต่อย Channel นะครับแล้วก็ช่อง
เอาไม่ผิด ไม่ผิดบอกไปดู
ช่างพงไอเดีย Channel โอ้ยเอื่นเอื่นยากคือพ่อพอได้นะครับยังไอลงไอเดีย
ได้รอบแรก ยังไม่ได้ กำลังสะสมเหรียญ
นะ
แต่
นะ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามเวลาขึ้นไลฟ์สดก็สามารถสอบถามได้ในความเคลื่อนไหวนะครับในทางวัดนะครับ
บางทีอาจจิ้มผิดจิ้มถูกผิด ก็นั่นแหละไม่กล้าทำตามไม่จะรู้
อันนี้ยอดโอนใช่ไหมครับ นะครับแจ้งให้ เอฟ ซี นะครับสายบุญทั่วโลกนะครับที่ร่วมนะครับอนุโมทนาบุญกฐินครั้งนี้นะครับ เป็นจำนวนเงินนะครับที่ผ่านโอนผ่านในบัญชีนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน เก้าหมื่น สี่พัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทสาธุนะครับนี่คือจำนวนเงินนะครับที่ผ่านเข้าบัญชีนะครับช่วงบ่ายสามเมื่อวานนะครับแจ้งยอดโอนล่าสุดช่วงบ่ายสามเมื่อวานนะครับ
เพราะมันมีข้อความมันจะรู้อยู่
นะครับ
ถ้ากรุงไทยนะมันจะส่งข้อความ
อาพี่นุชนะครับผ่านต้นอ้อรัตนาเราอีกสามร้อยล้านบาทนะสา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ธุ นะครับ